ในที่สุดเราก็ยกภูเขาออกจากอกได้สำเร็จค่ะ คนที่มันคิดไม่ซื่อ มันก็แพ้ภัยตัวเองค่ะ ทุกคนว่าจะไม่เล่าแล้วเชียวคันปากมากๆ อดกลั้นมาหลายปี คลิปนี้ขอเล่าแล้วกันนะคะ ขอเล่าเป็นนิทานแล้วกันค่ะ มีคนที่อยู่กับเรามาหลายปีตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ดีใจมากๆเลยทุกคนไม่คิดว่าจะมีวันนี้ นิทานเรื่องนี้ขอเล่าเป็นประสบการณ์ให้เจ้าของกิจการในต่างแดนแล้วกันค่ะซึ่งกฎหมายที่ฝรั่งเศสนะทุกคนเขาจะปกป้องพนักงานมากๆเลย หน้านี้เราทำอะไรไม่ได้ทั้งๆที่เราก็มีหลักฐานมีพยานทุกคนหลายคนเห็นว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรบ้าง ถาดคานาเป้ของน้องอายกับหนุ่มแมทธิวสวยไหมคะทุกคน ต่อไปนี้เราก็จะต้องหัดทำกันเองหลายๆอย่างค่ะ แต่น้องๆก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ถือว่าต่อไปนี้เราก็จะได้พิสูจน์ฝีมือค่ะคิดว่าที่ร้านเราตอนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลย ก่อนหน้านี้ของที่ร้านหายบ่อยมากๆเลย แล้วเราก็ติดกล้องวงจรปิด แล้วทุกคนเชื่อไหมกล้องเสียทั้งถางสามตัว ก็คือกล้องตกลงมาแตกค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครตั้งใจให้ตกหรือว่าอุบัติเหตุหรือยังไง ส่วนไวน์ที่เราเปิดไว้ไว้เสิร์ฟให้ลูกค้าทีละแก้ว แต่พอเผลอทีไรเราจะไปเจอขวดเปล่าในขยะทุกทีเลย ซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นใครแต่น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ ด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง เราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก แต่หนักๆเข้าข้าวของในครัวเริ่มพังหลายๆอย่างเหมือนกับว่าใช้ไม่ระวังหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้ แล้วของที่ซื้อมาไม่ว่าจะเป็นไก่เป็นเนื้อทุกคนมันแพงมากนะ เพราะว่าหวานจะใช้ของแต่ของเกรดดี เนื้อก็จะใช้แต่เนื้อสันใน สเต็กก็จะใช้แต่แบบว่ายี่ห้อดีๆ ให้มันนิ่มให้ลูกค้าได้กินอร่อยเพราะว่าราคาของที่ร้านเราเมนูที่เราขายก็ไม่ได้ใช่ราคาถูกๆ แล้วหวานอยู่ในครัวเราเป็นคนซื้อมาเราจะรู้อยู่แล้วว่าของมีกี่ชิ้นวันนี้ขายไปประมาณเท่าไหร่มันจะต้องเหลือประมาณเท่าไหร่ แต่ตอนกลางคืนหวานจะกลับบ้านก่อนหวานก็จะปล่อยให้น้องอายกับหนุ่มแมทธิวช่วยเขาเก็บกวาดทำความสะอาด ทุกคนเชื่อไหมเช้ามาเอาของที่เราเก็บเมื่อคืนจะเอามาทำต่อเช้านี้ไม่มีแล้ว พอถามก็บอกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเป็นช่วงหลัง แต่แมทธิวนี่แฟนหวานจะไว้ใจล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างเช่นเวลาพวกหวานไม่อยู่ร้านอย่างนี้แมทธิวจะเป็นคนเก็บเงิน เอาเงินไปซ่อน แล้วก็เวลาเรากลับมาถึงจะมาเคลียร์ให้เราดูว่าขายได้เท่าไหร่ เก็บการตังได้เท่าไหร่ เอาไปเข้าธนาคารหรือยังอะไรพวกนี้ แมทธิวจะเป็นคนจัดการพวกนี้มาตลอดเวลาเราไม่อยู่ แล้วก็จะกลับบ้านทีหลังเพื่อนต้องรอให้คนอื่นออกหมดก่อน แต่ที่ร้านเราทุกคนพนักงานจะมีโค้ดประตูเข้ามาทางด้านหลังค่ะ แล้วก็คนที่จะมาส่งของด้วยส่งปลาส่งผักพวกเนี้ย บางทีเขาก็มาส่งตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเช้า ไม่มีคนในร้านเราก็จำเป็นต้องให้โค้ดเขา พื่อที่จะเข้ามาในร้านได้ ขออนุญาตฝากข่าวดีถึงสาวไทยนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วค่อยไปฟังต่อค่ะ ตอนนี้คอลลาเจนของเรานำเข้าไทยได้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วอีกตัวก็ชื่อว่าเคราเวีย เป็นบำรุงผมแก้ผมร่วงเร่งผมยาวค่ะ ส่วนคอลลาเจนของเราชื่อว่าน้องวีวาร่านะคะ สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะทุกคน คอลลาเจนช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าผิวสวยหน้าใสช่วยให้ผิวแข็งแรงออกแดดก็จะไม่เป็นฝ้าเป็นกระค่ะ ผลิตในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้พร้อมขายทั่วไทยนะคะ ทุกคนส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ สนใจเข้ามาดูรายละเอียด แล้วก็รีวิวที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราขายที่ยุโรปมาหลายปีแล้วก็ขายดีมากๆเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกค่ะ ส่วนช่อง TikTok เรามีตะกร้าให้กดนะคะ เราจะมีลิงก์ให้กดที่ใต้คอมเมนต์ค่ะ ทุกคนเข้ามาดูได้เลยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าเขาไม่ดีทำไมยังให้เขาอยู่ทำงานต่อก็เพราะว่าถ้าเราให้เขาออกเราจะต้องเสียเงินชดเชยนะสิคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมยิ่งอยู่มาหลายปียิ่งเสียเงินชดเชยเยอะค่ะ ตามที่แฟนหวานคำนวณดูนะคะ ถ้าให้เขาออกนะคะ เราจะจ่ายประมาณ สี่ห้าแสนบาทเลยค่ะ ทั้งเงินเดือนแล้วก็เงินชดเชยที่เขาจะได้ เราก็เลยต้องรอเวลาให้เขาลาออกเองแล้ววันนั้นก็มาถึงค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็พยายามระวังของเอาว่าจะหายไหมเวลาเขาออกจากร้าน แต่ก็ระวังไม่สำเร็จค่ะทุกคนก็คือยังมีของหายอยู่เรื่อยมา เราก็ถือซะว่าทำบุญทำทานทำไปทำมาไม่ไหวค่ะทุกคนอกจะแตกตายหวานยังหงุดหงิดแฟนอยู่เลยว่าทำไมเธอยังไม่ทำอะไรสักที หลังๆแฟนก็เลยไปแอบติดกล้องวงจรปิดค่ะ ก็คือเอากล้องที่มันตกแตกนั่นแหละไปซ่อมแล้วเอาแอบมาติดใหม่ เรื่องที่เล่ามานี้ยังน้อยนะทุกคน ถ้าเราไปดูในกล้องนี้ยิ่งเยอะกว่านี้อีก แล้วอีกอย่างนะ เขาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่มันหนักมากๆ หนักกว่าจิกของในร้านอีกก็คือ ทุกคนเคยเห็นข่าวหนังสือพิมพ์ไหมคะ ที่เขาบอกว่ามันคือแป้งนะคะนั่นแหละ มันคือแป้งนี่แหละค่ะ ทุกคนแป้งที่เอามาไว้ทำกับข้าวนี่แหละค่ะ วันดีคืนดีหวานจะเจอผู้ชายหน้าตาแปลกๆ มายืนรอซื้อของอยู่หน้าร้าน บางทีหวานก็ออกไปถามว่ามารออะไร พอเขาเห็นหวานเขาก็จะไปเลยไม่ตอบอะไรก็รีบหนีไป จนแฟนหวานถึงขนาดว่าจะไปปรึกษาตำรวจแล้วเชียว เพราะว่ากลัวว่าเรื่องจะมาถึงเรา แป้งพวกนี้มันราคาแพงมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดทำงานสมมุตินะ ทำงานวันละร้อยเหรียญร้อยยูโรแต่ซื้อแป้งวันละห้าสิบยูโรแล้วเงินเดือนมันจะเหลือไหมทุกคน มันก็ไม่เหลือกินค่ะ มันก็เลยจำเป็นต้องขโมยของนี่แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราซื้อจานมาใหม่สีเขียวสวยมากๆเลย เอ้า พออาทิตย์ต่อมามีคนแคปอินสตาแกรมเอารูปมาให้หวานดู ไอ้จานใบนั้นนะไปอยู่ที่โต๊ะกินข้าวบ้านเขาค่ะ ประมาณหกใบ เขากำลังจัดโต๊ะที่จะรอเสิร์ฟข้าวพอดีเลย พออีกวันเข้ามาทำงานหวานก็รีบถามเลย ไอ้จานสีเขียวที่เอาของฉันไปเอามาคืนฉันด้วยนะ เขาก็ทำหน้าตาเหลือหลาจานอะไรสีเขียวฉันไม่เห็นรู้เรื่อง พอเอารูปให้ดูเขาก็แถว่าไอ้เธอคิดว่าจานแบบนี้มีแต่ที่ร้านเธออย่างเดียวเหรอ ใช่ค่ะ มีแต่ที่ร้านอาหาร เพราะว่าเราจะไปซื้อตามห้างที่เขาขายให้เฉพาะร้านอาหารค่ะ มันจะไม่มีขายทั่วไป อย่างเช่นไวน์เหมือนกันนะคะทุกคนไวน์ที่ขายตามห้างคาฟูทั่วไปจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าไวน์ที่ขายตามร้านอาหารทั่วไปจะเป็นอีกแบบนะทุกคนแล้วแฟนหวานนะเขาชอบสะสมไวน์ค่ะไวน์บางเจ้าบางยี่ห้อถ้าร้านอาหารไม่ติดดาวเขาไม่ขายให้ด้วยซ้ำค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งเราได้รับเชิญให้ไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนสนิทของเขาพอเราไปถึงนะทุกคนแฟนหวานหน้าเจือนมากๆเลยไปเห็นขวดไวน์ของเขาอะขวดไวน์ยี่ห้อนี้ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนซึ่งเป็นไวน์ที่แฟนหวานสะสมไว้ไปอยู่ที่ขยะสองขวดเปล่าค่ะซึ่งเปิดกินไปแล้วใจหนึ่งเขาก็อยากจะถามแหละว่าเธอไปเอาไวน์ยี่ห้อนี้มาจากไหนแล้วมันจะมีปีพศบอกด้วยนะคะทุกคนก็คือเป็นปีพศไวน์ของที่บ้านเราเป๊ะเลยที่แฟนหวานสะสมไว้บางทีมันก็เยอะจนเราไม่ได้นับไว้ว่าเรามีกี่ขวดวันนั้นแฟนหวานกินข้าวไม่ลงเลยค่ะเขาคิดโมโหเขาคิดว่าอีตาคนนี้มันน่าจะขโมยไวน์มาจากร้านเราแล้วเอามากินกับเพื่อนเขาที่นี่เพราะว่าไวน์ยี่ห้อนี้พศนี้มันไม่มีขายตามห้างจริงๆค่ะนอกจากคนสนิทกับเจ้าของบริษัทนี้เท่านั้นถึงจะได้ไวน์แบบนี้มาซึ่งเราก็ดูแล้วว่าบ้านที่เราไปวันนั้นเขาไม่น่าจะรู้จักกับไวน์ยี่ห้อนี้ด้วยซ้ำที่เล่ามานี้ขอรับรองว่าเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรามาในระยะเวลาหลายปีค่ะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะหวานก็แค่อยากระบายแล้วก็อยากแบ่งปันประสบการณ์ให้เจ้าของกิจการรายอื่นหลายๆท่านค่ะแต่ที่อยู่มาหลายปีข้อดีเขาก็มีนะคะทุกคนเขาทำงานเก่งมากแต่เราก็ต้องคอยระวังของด้วยเพราะว่าเขาใช้ของเปลืองมากๆเลยทุกคนจำได้ไหมที่หวานชอบบ่นว่าขายดีมากๆเลยนะคะแต่กำไรไม่เหลือค่ะมันก็รั่วไหลไปกับแบบนี้แหละค่ะเงินเดือนก็แพงใช้ของก็เปลืองแล้วยังจะมาขโมยของเราอีกต่อไปนี้หวานก็จะบอกกับน้องๆเราก็ใช้อะไรให้มันระวังแล้วก็คุยกับแฟนว่าจะพยายามปรับปรุงเมนูปรับปรุงร้านเราให้มันดีขึ้นเรื่อยๆลูกค้าบางคนก็อาจจะแบบว่ายังไม่เชื่อใจฝีมือหวานเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะเวลาก็จะพิสูจน์ให้เขารู้เองว่าเราก็ทำได้เหมือนกันไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะที่เล่านี้ยังไม่หมดนะทุกคนใครสนใจวิตามินดีๆนำเข้าจากฝรั่งเศสเข้ามาดูรายละเอียดที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนสนใจทักแชทมาได้เลยนะ
ผัดกะเพราลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืมไปไปกิน มาทีไรได้กินผัดกะเพราทุกทีอ่ะไปกินลูกไปเอาครูแวร์ไปกิน